ครับ มาดูวิธีเทลานจอดรถนะครับ พื้นที่มันกว้างนะครับ รถปูนเข้าไม่ถึงนะครับ เราใช้วิธีต่อรางนะครับ โดยการทำม้านะครับ ม้าเราก็มีคานคาดกลางนะครับ เพื่อรับน้ำหนักเวลาเทปูนนะครับ เมื่อเมื่อรางรับน้ำหนัก มันจะได้ไม่พลิกนะครับ ส่วนระดับนะครับ เราใช้เหล็ก สิบสอง มิลนะครับ ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับ เราก็ตอกลงไปพอประมาณนะครับ แล้วก็ใช้ลวดผูกเหล็ก ผูกทำระดับนะครับ เมื่อเราปาดปูนได้ที่แล้วนะครับ เราก็สามารถถอดเหล็ก สิบสอง ออกได้เลยนะครับ เราไม่ได้หนุนลูกปูนนะครับ เราใช้วิธียกเอาครับ ยกในนี้นะฮะ ขยับเอาอย่างนี้นะครับ ถ้าเราหนุนนะครับ เวลาเทปูนอย่างเงี้ยมันชอบดันขึ้นนะครับ เราจะกดเหล็กไม่ลงนะครับ เราก็เฉยใช้วิธีขยับเอาครับ ก็โดยประมาณนี้นะครับ